สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดบอลนะเอาอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะก็หยิบฟุตบอลมา1คู่ก็เน้นฟุตบอลคู่ที่มีโอกาสรับมากที่สุดนะครับผมก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลคืนนี้นะขอไปสรุปผลงานตัวเมื่อคืนนะครับผมให้ไป3ตัวในครอบครัวของน้าเองนะครับผมก็ให้เวสต์แฮมก่อนแข่งแล้วก็บอลสดไป ก็มั่นใจว่า3ตัวนี้นะผมจะแน่นอนนะก็รับได้นะผมเข้ามา2นะผมก็ไปยกคู่ฟิออเรนติน่านะผมให้ราคาต่อไปที่1ลูกก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะสำหรับแนวทางแบบนี้นะผมเผื่อใครสนใจอยากไปลุยต่อในครอบครัวของน้าน่าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสำหรับฟุตบอลคืนนี้นะผมเตะเวลาตี 3ตรงตามเวลาไทยนะผมคิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาราเบสนะผมทั้ง2ทีมเคยเจอกันมาแล้วนะผม5เกมหลังล่าสุดที่ผ่านมาจะเป็นทางเจ้าบ้านนะผมชนะไปได้2ครั้งนะผมได้เสมอกัน2ครั้งแล้วก็อีก1ครั้งจะเป็นทางฝั่งของอาราเบสเองนะผม มาดูความพร้อมของเจ้าบ้านคิโรนานะผมก่อนสรุปทีเด็ดหลังเกมคืนนี้นะผม6เกมล่าสุดที่ผ่านมายังไม่แพ้มาเลยนะสำหรับคิโรนาเจ้าบ้านนะผมก็ชนะมา5นัดล่าสุดนะผมเสมอไป1เกมนะครับผมแล้วก็4นัดล่าสุดในบ้านก็ยังไม่แพ้มาเลยนะผมทีมยังไม่มีตัวเจ็บคืนนี้หรือติโทแบนก็ไม่มีนะผมที่เหลือยังเป็นตัวหลักๆเดิมๆนะผมที่ยังลงสนามต่อเนื่องนะผมแล้วก็จะมีตัวที่ไม่สามารถใช้งานได้นะหลักๆจะมีกาเซียแล้วก็โทนี่บิยานะที่เหลือก็เตรียมลง ส่งลงสนามนะผมระบบคืนนี้ก็จะมา 3-4-2-1 ตามที่แมตช์ล่าสุดที่ถล่มบาร์เซโลนามา4-2 ลงประสานงานต่อเนื่องคืนนี้นะครับผมตัวหน้าใช้ดอบเบียลงล่าตาข่ายเช่นเคยสำหรับเจ้าบ้านนะครับผมมาดูฟอร์มการเล่นของแล้วก็สถิติของอาราเบสเองนะผมหน้าเดิม อย่างที่เจ็บนะผมจะมีอเล็กซานแล้วก็จูเลียโน่นะผมหลักๆคร่าวๆหลังจากสะสมใบเหลืองครบ5ใบน่าจะเห็นลาฟามารินนะผมปักหลักกับรูเบนนะผมตรงคู่เซนเตอร์แบ็กนอกนั้นพร้อมลงสนามเช่นเคยตามแผนนะผมก็วางระบบ 4-3-3 เช่นเคยสำหรับทีมผู้มาเยือนนะผมจากฟอร์มทุกนัด6เกมหลังล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไป2เสมอ1ชนะ3ตามผลงานนะผมมาดูอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะผมเจ้าบ้านรั้งอันดับ2แข่งไปแล้ว16เกม ชนะ13เสมอ2แพ้ไป1เกมนะผมมีอยู่41คะแนนทางฝั่งทีมเยือนนะผมชนะไปนะครับผม4ครั้งเสมอ4แล้วก็แพ้ไป8นัดนะผมแข่งไปแล้ว16เกม มีอยู่16คะแนนสำหรับ ทีมเยือนอย่างอาราเบสแน่นอนนะผมดูจากสภาพทีมโดยรวมนะผมคิโรน่ายังไงก็เหนือกว่านะผมเล่นด้วยตามมาตรฐานของตัวเองก็น่าจะเก็บ3คะแนนได้ไม่ยากสำหรับคืนนี้นะผมราคา1ลูกเว็บนอกให้มานะผมก็วางไปที่เจ้าบ้านนะครับผมตามสภาพ โดยรวมนะผมวางบอลต่อปลอดภัยดีที่สุดนะผมแถมเล่นในบ้านด้วยนะผมต่อหน้าแฟนบอลอัดฉีดให้กำลังใจข้างสนามกันสนั่นเมืองแน่นอนนะผมสำหรับแนวทางคืนนี้ ส่วนทางผู้มาเยือนนะผมอย่างอาราเบสภาพรวมยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะผมผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลง โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พ่ายกับลัดพักมาร์นะผมพ่ายไป0-1ในบ้านตัวเอง ยิ่งต้องมาเล่นนอกบ้านที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่นะผมยังไงก็ขอลุ้นไปที่เจ้าบ้านได้สบายนะผมทีเด็ดวันนี้ไปที่คิโรนานะครับสำหรับแนวทางของน้าเอาอยู่คืนนี้นะผมเผื่อใครเห็นต่างก็สามารถสวนทางน้าได้เลย หรือว่าปล่อยผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมผิดพลาดประการใดน้าก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับรายละเอียดวิเคราะห์ก่อนเกมนะผมสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะผมเผื่อใครไม่อยากให้พลาด EP ต่อไปก็สามารถกดติดตามช่องของน้าเอาอยู่ได้เลยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อไปที่น้าจะมาทำเราวิเคราะห์ท้ายคลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ